วันที่ 1ขึ้นเดือนใหม่ 1 มิถุนา <coughs> ออกใหม่เดือนอย่างละเดือนนี้ มาเดือนดับ วันที่ 30ในเดือนดับ ดับแล้วก็ออกใหม่บ่ เดือนอย่างละบ่จัก 30 พฤษภา งานวัดป่าบรรดาไปรวมลงอุโบสถ อยู่ศาลา พระลงอุโบสถประมาณ100 กว่าองค์ ไปในงาน ที่ 4 กว่า 30 พฤษภา วัดป่าบรรดาเป็นจัดงานประจำแต่ก่อน ก็มาติดช่วงโควิด ก็ผ่อนไป 2-3 ปี ปีนี้โลกร่วมเรามันก็ซาไปแน่ก็เลย ได้มาจัดอีกคนก็หลายคือเก่า การทำบุญทำทาน เป็นพระทำทาน <coughs> การทำบุญทำทาน เป็นความดีเบื้องต้น เป็นการฝึกฝนทำความดีเบื้องต้น เพราะสิ่งที่มันบ่ดีมันก็เป็นพื้นๆอยู่ประจำ จิตประจำใจก็คือความโลภ ความโลภละโมบ โลภมาก เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวความคิดตนี เหล่านี้เป็น สิ่งที่บ่ดีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของกิเลส บริวารของมันก็คือโลภะมูลตัวตนของมัน มูลเหตุของความ ละหองละแหงทะเลาะวิวาท เพราะอย่างเพราะมีแต่ความโลภ โลภความอยากได้เพียงพินิจพิจารณาอยากได้ของคนอื่น มาเป็นของเจ้าของ โดยความเอารัดเอาเปรียบโดยความแข่งแย่งชิง ฉกชิงมาเป็นของเจ้าของโดยพลการโดยกำลังโดยหยังก็ตาม นั่นแหละเป็นข้าศึกศัตรูต่อกันและกันต่อมามันก็เลยกลายเป็นศัตรูเป็น เฉียดแขนชิงชัง ออกมาจากต้นตอของมันคือความ โลภที่ว่าโลภะมูลเหตุของเรื่องราวทั้งหลายออกมาในกองหนึ่ง มันเป็นหมวดหมวด เป็นจับแยกออกเป็นหมวดหมวดแต่ที่แท้ก็คือหมวดเดียวกันก็คืออคติภายในจิตในใจที่เราทิฏมิจฉาทิฏฐิ ความบ่รอบขอบคิดของสติปัญญาบ่มี สำคัญผิดคิดว่าได้หาได้หา ต้องได้เข้าใจว่าได้ นั่นแหละสำคัญผิดคิดว่าต้องได้มีการได้ที่แท้บ่มีหยัง ไม่มีผู้ใดได้ไม่มีผู้ใดเสียโลกนี่ ก็สิเบิ่งตามปรมัตถธรรมล่ะ มันเป็นแค่มายาภาพ จัง สมบัติมาพอกพูนอยู่เต็มกอบเต็มกำเวลานี่ ใส่ละผู้ใดได้ เป็นแค่เครื่องอาศัยชั่วครั้งชั่วคราว ถ้ามีการได้แท้ <coughs> ก็อยู่นำกันตลอดสายนาที <coughs> อันนี้มันบ่ได้แท้มันเป็นมายาภาพเฮ็ดให้เรา ลุ่มหลงงมงายซึ่งหลงอยู่แล้วล่ะตามความเป็นจริง ก็มาเพิ่มความหลงโมหจิตเตเพิ่มความหลงเข้าไปอีก เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วถ้ามีการได้มันก็ต้องได้ สิทธิ์ครอบครองเป็น เด็ดขาดนะที่อันนี้ บ่เบิดใดก็ยามหนึ่ง เขาบ่ไปจากเฮาเฮาก็ไปจากเขา โดยเหตุใดอย่างหนึ่ง ที่สุด คือความตายมาพราก ในขณะที่คล้องกันอยู่หั่น ส่วนใดเป็นผู้ใด จิตใจเป็นนามธรรม ทรัพย์สินข้านแก้วแหวนเงินทองที่เฮาวัด กวานมากอบโกยมาเสาะแสวงหามาล้วนแล้วแต่เป็น รูปธรรม รูปธรรมนามธรรมเข้ากันบ่ได้ วัตถุสิ่งของเข้ากับจิตกับใจบ่ได้เพราะจิตใจเป็นนามธรรมละเอียดละออยิ่งกว่าทรัพย์ ภายนอกก็คือวัตถุสมบัติ แต่ผู้หลงก็คือจิตเข้าใจว่าเจ้าของได้ถือครองยึดครอง เป็นเจ้าของทรัพย์กลายเป็นผลสุดท้ายกลายเป็นไผ ผลสุดท้ายกลายเป็นผู้โสมมาเฝ้าทรัพย์หวงทรัพย์ห่วงทรัพย์ ไปใช้บ่พ้น เพราะขาดความ อย่างคิดโดยสติปัญญา ตายไปแล้วหมดเครื่องไม้เครื่องมือสิมาอบรมเจ้าของแห้งตกไก่ เพิ่นยังใส่วิชา ศรัทธาพละมาอบรมบ่ม เพาะจิตใจเจ้าของให้กลับมาสู่ความเป็นจริง ความโลภก็สิบรรเทาลง เห็นบ่เพราะหยังเพราะเริ่มลังเลสงสัยแล้ว อย่างน้อยก็ต้องมีการระแวงลังเลสงสัยว่าไผได้ไผเสีย มีการได้แท้บ่ที่เฮาเป็นทาส ความหมกมุ่นวุ่นวายทะเยอทะยานอยากอยู่เวลานี้ เฮาเคยสงสัยบ่นั่นบ่เคยสงสัยเพราะหยังเพราะมันครอบงำเฮา นั่นเรียกว่าสลบ หลับ สลบสลายหลับไหลไปกับความโลภโมโทสันไปของมันครอบงำจิตใจเฮา ทุกคนนั่นล่ะพอๆกันบ่ได้มีผู้ใด เหลื่อมล้ำต่ำสูงกันเท่าใดดอกขึ้นชื่อว่าปุถุชนคนหยาบ จากนั้นมาปั๊บก็ เอาธรรมะธัมโมหรือว่าอริยธรรมมากลั่นกรองมา ซักไซ้ไล่เลี่ยง เทียบเคียงหาความเป็นจริงตามพระโอวาทที่พระองค์ท่านตรัสว่าบ่มีผู้ใดได้ มันแม่นอีหลีบ่เพิ่นเข้าคือจังว่าเฮาได้นี่น่ะนี่น่ะมาเบิ่งติ กูได้มาเสาะแสวงหามากอบโกยมากวานเข้ามาเนี่ย เต็มพกเต็มหอเต็มไม้เต็มมืออยู่นี่สิว่าบ่ได้จังใด มันก็ค้านโอวาทค้านคำสอนเถียงอยู่หั่นล่ะเถียงข้างๆคู่ๆตามภาษา ปุถุชนมันส้นดะ ส้นกระทั่งพระโอวาทคำสอนของจอมปราชญ์พระองค์ท่านเป็นปราชญ์จอมปราชญ์ยอดแห่งปราชญ์เพราะรู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริง เพราะพระองค์ท่านย้อนระลึกถึงบุพกรรมบุพเหตุต้นเหตุ การไปการมาการ วกวนเวียนว่ายตายเกิดของ สรรพสัตว์ในวัฏสงสารนี่ เกิดตายตายเกิด สับสนปนเปกันมานี่ ทิ้งไว้ยังโลกหมด การยึดครองถือครองตามสมมุติบัญญัติว่าเจ้าของเป็นเจ้าทรัพย์เจ้าของทรัพย์ เคยเป็นเคยเห็นกับเจ้าของเองเพิ่นจึงเอามาตรัส พระองค์ท่านเอามาตรัสเพราะอย่างเพราะเห็นครับพระองค์ท่านเองว่า สรรพสิ่งล้วน ว่ามีการยึดครองถือครองตามความสำคัญผิดของจิตของใจเวลานี้ นั่นแหละทุกอย่างหรือว่าสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ มันมีการยึดครองถือครองได้เด็ดขาด มันอุปโลกชั่วครั้งชั่วคราวอุปทานยึดถืออุปโลกว่าเจ้าของเป็นเจ้าของผลสุดท้ายแม้แต่ร่างกายซึ่งใกล้ชิดกับ จิตใจเจ้าของแท้ๆผลสุดท้ายก็อันตรธานไปสูญไปสิ้นไปไปหาความดั้งเดิมของมันก็คือความเป็นธาตุ ธาตุสี่ขันธ์ห้า ขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งล้วนแล้วแต่องค์ประกอบของ สถานที่ เกิดของสัตว์ อย่างพวก เทวโลกพวกโลกทิพย์เขาก็มีขันธ์สี่เขาบ่มีรูปขันธ์ก็ยังมนุษย์ก็ยัง ภพภูมิของมนุษย์นี่ พวกขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งพวกพรหมทั้งหลายเขาก็มีขันธ์หนึ่งคือจิตคือใจกับกิเลสติดไปนำกันเด้ บ่ได้มี อิหยังเพิ่มเข้าไปอีกเหลือแต่ความรู้กับกิเลสติดอยู่นำกันอ่อนต้อนอยู่หั่น เสวยสุขอยู่ตามความเป็นจริงของภพภูมิบ่ได้มีทุกข์เดือดร้อนพัวพันเพราะหยังเพราะพวกพรหมเขาก็มีแต่วิหารธรรม อยู่ในความเมตตากรุณาเอ็นดูสงสารผลสุดท้ายก็ว่างเฉยนั่นเรียกว่าวิหารธรรมวิหารธรรมของพรหม หรือว่าพรหมพระวิหารพรหมวิหารพรหมวิหารที่เฮากล่าวเรียกว่า เอามาบอกเรียกว่าพรหมวิหารคือวิหารธรรมคือเครื่องอยู่ของพวกชั้นพรหม บ่มีความสับสนปนเปวุ่นวายอย่างหลายเพราะว่าธุระกลั่นไปแล้วก็ยัง ความสงบเงียบของคลื่นลมความสงบเงียบของ สิ่งต่างๆหรือว่าความสะอาดของน้ำที่แยกออกจากตะกอน แยกตะกอนออกจากน้ำน้ำก็เลยใสนิ่งอยู่หั่นแต่บ่ได้บริสุทธิ์เพราะหยังเพราะตะกอนก็ยังอยู่นำกันกับน้ำ ได้เวลาก็ฟุ้งกลับมาคือเก่าก็เป็นน้ำขุ่นคือเก่าอันนี้คือกันล่ะจิตที่อยู่พรหมโลกชั่วครั้งชั่วคราว สิว่าอยู่เนิ่นนานเป็น หมื่นเป็นแสนเป็น นับปีบ่ถ้วนผลสุดท้ายก็กลับมาเกิดคือเก่า เพราะบ่ได้แยกน้ำออกจาก ตะกอน นั่นเราเรียกว่า กามภพรูปภพอรูปภพภพภูมิต่างๆเนี่ยเป็นแค่ว่า ตามกลางหยาบละเอียดต่างกันเพราะหยังเพราะ มีการ แยก ธุลีออกจากธาตุดั้งเดิมคือจิตคือใจคือมโนธาตุ แยกออกโดยความภาคความเพียรแยกออกโดย ความเห็นความเห็น แต่บ่ได้สลัด ปลงว่างกันตาม พระโอวาทที่นักปราชญ์เพิ่นสอนก็คือสอนเรื่องปัญญาสอนเรื่องสติสอนเรื่องปัญญาเห็นโทษตามความเป็นจริงแล้วปลงว่างหนีห่างออกไปจากสิ่งเหล่านั้น เห็นคุณตามความเป็นจริงแล้วก็ อุปการะอุปถัมภ์ความช่วยเกิดกับเจ้าของให้มีสมบูรณ์ นั่นลักษณะว่าสัมมาปฏิบัติเป็นสัน นั่นแหละเห็นตามความเป็นจริงเห็นงูเป็นงูเห็นปลาเป็นปลาเพิ่นว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวน่ะมันคนละอย่างกัน เพิ่นว่าสอนเบิ่งกงจักรเห็นเป็นกงจักรประหัตประหารต้านทานได้บ่เป็นกำลังของวัฏสงสารไม่มีผู้ใดสิมีกำลังยิ่งกว่ามหา เสนาของพญามัจจุราชนั่นเรียกว่ามันเจ้าเป็นจอมในวัฏสงสาร พาสรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดบกวนหมุนเวียนเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปกันอยู่เพราะปานนั้นไปเหนือไปใต้ไปสูงไปต่ำไปหยาบไปกลางละเอียด ผลสุดท้ายก็มีแต่วกวนหรือว่าวัฏฏะ จิตใจก็เลยบ่ได้ถอนตัวออกมาจากความวกวนเวียนว่ายตายเกิดมีถึงตาวุ่นวายอยู่เพราะปานนั้น ปานใดเพิ่นบ่ขยาดบ่เข็ดบ่หลาบบ่นั่นล่ะเพิ่นว่าปานใดเอาตอนใดเอาตอนมันอิ่มแป้อิ่มมีพี่หมาแล้วเขาสิว่าเจ้าของได้เพิ่นก็สิว่าเจ้าของเต็ม มันกล่อมให้โง่งมงายตลอดเวลามันบ่เคยบกพร่องบ่เคย พอโตในอันใดมีแต่ความบกพร่องอยู่ตลอดอยู่เป็นนิจ เตือนเข้าไปเสริญเข้าไปเท่าใดก็บ่เต็มบ่เคยเต็มบ่เคยอิ่มบ่เคยเบื่อบ่ได้พอหรือว่าวัฏสงสารนี่บ่เคยพอ สังสารจักรสังสารวัฏเนี่ยบ่เคยพาผู้ใดพ้อมีแต่ความเพิ่มเสริมเติมแต่งขึ้นมา หมกมุ่นวุ่นวายอยู่เพราะปานนั้นเพิ่นว่าวัฏวน นักปราชญ์เพิ่นจึงเอามาธรรมะของจริงมาสอน เรียกว่าผู้สิเดินตามปราชญ์ก็คืออย่างสาวกสาวิกาผู้สดับตรับฟังผู้มีความเชื่อเลื่อมใส เลื่อมใสศรัทธาจนทางออกจากบ้านออกจากซองนำทรัพย์สมบัติมาแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปเป็นนามธรรมเพื่อให้เขาได้ครับจิตกับใจซึ่งเป็นนามธรรมก็คือโภคยสมบัติทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองรัตนชาติอันเป็นของที่มี ค่ามีราคานำมาแลกเปลี่ยน จับจ่ายใช้สอยขึ้นมากลายเป็น ขาทยาโภชนิยะข้าวปลาอาหารมาสำเร็จกิจในการบริโภคใช้สอยมาสำเร็จกิจในการถวายจังหัน นั่นละลักษณะว่าแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลขึ้นมาเมื่อนั้นเพื่ออย่างเพื่อให้ใกล้ชิดติด กับจิตกับใจใกล้กับจิตกับใจคืออย่างคือนามธรรมคือบุญกุศล กิริยาการที่เฮาเฮ็ดโดยศรัทธาเฮ็ดโดยสติปัญญาเฮ็ดโดยความสำนึก เฮ็ดด้วยความเจาะจงจงใจเฮ็ดนะว่าบ่แม่นละเมอเพ้อพกเพราะสิได้ ตื่นล่มตื่นแหลงตื่นเงาน่ะประเภทเงามายาภาพแต่ความเป็นจริงแล้วเฮาเฮ็ดเฮ็ดตามความจริงทุ่มเทถึงของจริง พอเห็นแต่ละอย่างมันกระเทือนถึงจิตถึงใจ เงินแต่ละบาทแต่ละ ครั้งแต่ละคราวที่เฮาเสียสละออกไปกระเทือนถึงกระเป๋ามันนั่นแหละกระเทือนถึงความสำคัญกระเทือนถึงความละโมบกระเทือนถึงความขี้ตระหนี่ แต่เฮาจำเป็นในเหตุเพราะหยังเพราะเป็นช่องทางแนวทางที่นักจอมปราชญ์เพิ่นสอนสอนผ้าปลงผ้าว่างสอนผ้าเสียสละแบ่งปันเพื่อจาคะเสียสละทานะจาคะเสียสละแบ่งปันดำสมบัติยิ่งกว่า โภคยสมบัติที่เฮาถือครอง เฮาถือครองนั้นเป็นแค่ว่าวัตถุสมบัติมันอยู่กับเฮาบ่โดน บ่เลยภาษามาเผาก็ฝังแม้แต่ร่างกายหรือมากก็ต้องเผาไปฝัง เพราะฉะนั้นจึงรีบเร่งขวนขวายขนสมบัติออกจาก สังขารร่างกายเพราะจังไดมันก็ไป บึดระยะหนึ่งก็ต้องไปจากเฮาโดยความประโยคพระธาตุคือความเป็นความตาย บางเทื่อยังบ่ทันตายซ้ำชราคลำคลามกรอกม่ำ นางโอยลุกโอยสามมือดีสี่มือไข่ก็เลยบ่ได้มาประกอบคุณงามความดีบ่ได้มาบำเพ็ญเอา ทุ่มเทเอาความสัตย์ความจริงเอาความดีงามทั้งหลายเข้าสู่กายวาจาจิตเพราะหยังเพราะติดขัดติดข้าเรื่องความพิกลพิการ เรื่องความสุขหมดสภาพทุพพลภาพอยู่ในสภาพที่ว่าวิกฤตเลยบ่ได้มีเวลาขึ้นอ่านไตร่ตรองเรื่องคุณงามความดีเพราะว่ามีโอกาสเวลานี่ก็คือหยังมีเวลาที่เป็นปกติอยู่ ผาสุกปกติอยู่นี่ล่ะเอาความเป็นปกติของเจ้าของนี่ล่ะมา วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเฮาสิอยู่จั่งซี้ตลอดสายบ่ที่ผ่านมาเป็นใดมันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ตลอดเดี๋ยว3มื้อดี4มื้อไข้ อันนี้เฮาอยู่ปกติแล้วเฮารีบเร่งขนขวายตักตวงผลประโยชน์จากกิริยาการนี้ว่าทานาจาคะ ทำบุญทำทานจึงได้ออกจากบ้านจากซองมาไกลมาไกลมาตามความโอกาสของเจ้าของแต่ละคนบ่คือกัน บางคนอยากมากก็ถือว่าติดอุปสรรคไกลโพดเลยเวลาเลยภัตกิจเลยเวลาเช้าเลยเวลานี่ก็เลยกลายเป็นมาบ่ได้ นั่นล่ะผู้มีโอกาสจังให้เฮานี่มีโอกาสตักตวงเอาผลประโยชน์จากกิริยาการที่เฮากระทำได้พึงกระทำได้เพราะหยังเพราะเฮาได้โอกาส พอได้โอกาสและพลาดพลั้งเพลอจากโอกาสก็เลยเพราะหยังเพราะความเห็นแก่โต ความขี้เกียจขี้คร้านเห็นแก่โตความละโมบความขี้ตานีมาครอบงำหัวใจเฮาเอาไปเฮ็ดหยัง เพิ่นมีแล้วละเต็มอยู่เอาไปก็เป็นส่วนเกิน เอาไปได้เพิ่นก็บ่สันให้ดอกเพิ่นบ่กินให้ดอกเพิ่นบ่ใส่ให้ดอก เต็มอยู่หั่นไปเบิ่งมาแล้วนั่นน่ะ นั่นล่ะเฮาคิดแค่นั้นมันก็คิดตามภาษาโง่ของเจ้าของก็เลยคับแคบตีบตันปิดกั้นบ่ให้เจ้าของออกจากบ้านได้ด้วยความ เฉลียวฉลาดแกมโกงของกิเลสมันย้านเฮาได้ดีสิตาย หลายแล้วล่ะหลายแล้วล่ะมีของเฮาไปนั่นน่ะก็คิดแน่ที่ อันที่ว่าหลายๆน่ะมีแต่ของผู้อื่นหมด เจ้าของมีส่วนร่วมใน สี่หนึ่งบ่ นั่นล่ะมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความคิดตนีคิดขึ้นมาเพื่อปิดกั้นเจ้าของ เราก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของคิดด้วยความคิดเฉลียวฉลาดปิดกั้นเจ้าของนั่นน่ะเข้าใจว่าเจ้าของ รู้เจ้าของเห็นเจ้าของเก่ง บริหารความพอดี ของหลายๆอยู่หั่นเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มกอบเต็มกำเพิ่นก็ตามล่ะบ่มีของเจ้าของนั่นที่ปัญหาอยู่ที่ว่าเจ้าของบ่ได้มีส่วนร่วม เวลาตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก อดอยากขาดแคลนหิวโหยมาก มันพูดบ่สร้างไว้บ่ฝากไว้บ่ฝังไว้นั่นแหละเดือดร้อน เพิ่นทำบุญทำทานเปรียบเสมือนว่าเพิ่น หนุนซึ่งคำว่าบุญกุศลที่ได้มา เฮามีบุญมีกุศลจังได้มาครองทรัพย์ครอบครองทรัพย์มีทรัพย์ อยู่เวลานี่หงเฮียงเหลืองเหลี่ยมอยู่เวลานี่เพราะหยังเพราะบุญสนับสนุนไว้ กำลังบุญที่หนุนมาส่งมาก็หมดกำลังเป็น เฮ็ดจังได๋สิมีกำลังถัดไปเฮากำลังต่อเสริมเติมแต่งบุญต่อไปอีกแล้วกิริยาวัตถุแห่งบุญคือหยังคือทานศีลภาวนา หรือว่าบุญกิริยาวัตถุเพราะมันก้าวขาบ่ออกให้ทานบ่ได้ออกจากบ้านบ่ได้เพราะหยังเพราะมันมีหลายแล้วที่มันขวางนั่นน่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดผลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นสนิมเกาะด้านขึ้นมา ขับเคลื่อนบ่ได้ นั่นตายฆ่ากันอังยะอยู่หั่นล่ะเพราะหยังเพราะทุกอย่างมันสิสนิมเกลอะ สนิมคือราคินาโทสคินาโมหคินามันเกาะกลุ่มจิตใจของเฮาเปรียบเสมือนสนิมกิดกัดกินน็อตกัดกินเหล็ก เคยหมุนได้เคยเปิดได้เคยเฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะหยังเพราะมันฝืดเคืองไปหมด อันนี้จิตใจของ เพิ่นของโตของเฮาของเขาบ่ว่าเพิ่นว่าโตบ่ว่าไผล่ะถ้ามันฝืดเครื่องหมุนบ่ได้ฟรีบ่ได้เป็นไปบ่ได้แล้วตาย อันหมดประโยชน์แล้วบัดนี้เอาตายแล้วบัดนี้ มีแต่สิกัดกร่อนเจ้าของผลสุดท้ายมนุษย์ เป็นคนอยู่ดีๆกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารในร่างของคน ไปแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นไปละโมบโลภมากไปกว้านของคนอื่นเป็นสองผลเจ้าของนั่นเรียกว่าวิชาสัตว์เดรัจฉาน ปาณาทินนากาเมมุสาสุราที่มันวายงดเว้นงดเว้นบ่ได้เพราะหยังเพราะเห็นแก่โตเห็นแก่ได้เห็นแก่คนทะเยอทะยานอยากของเพิ่นของโตบ่ฮู้จักสำคัญว่ามีแต่อยากได้ อยากได้ก็คว้าเอาตามอัธยาศัยของผู้อยากได้และบ่มีการซื้อหาแลกเปลี่ยนนั่นแหละว่าผิดมนุษย์มนาผิดจากคลองคลองธรรมของผลสอนกัน น่าถ้าจิตดวงใดผู้ใดเฮ็ดไปจังซั่นแสดงว่าลุต่ออำนาจความอยากเสริมเติมแต่งขึ้นมาโลภะมูลซึ่งมีกำลังกายแล้วก็เสริมเข้าไปให้แข็งแกร่งกล้าแกร่งขึ้นไปอีก กลายเป็นว่ายิ่งกว่าสติปัญญากำลังของเฮาสติปัญญากำลังของเฮาได้ประมาณนี้แหละประมาณทำบุญทำทานไปสืบมือไป ผลสุดท้ายมันก็สิกล้าแกร่งแข็งแกร่งกลายเป็นอภัยทานกลายเป็นธรรมทาน กลายเป็นทานอันยิ่งทานอันเลิศเพราะพัฒนาการไปจากธรรมทานต่อจากทานธรรมดาธรรมดากลายเป็นถึงขั้นว่าทานขั้นสูงสุด เรียกว่าทานความเห็นแก่เนื้อแก่โตทานความเห็นแก่โตทานความเห็นแก่อยากทานความเห็นแก่ความละโมบโลภปากพระโลภแล้ว บ่แกล้งแย่งผู้ใดแล้วนะให้ทานตอนนี้ตั้งท่าแล้วเพราะว่าอย่างเพราะมันเป็นธาตุขาดศัตรูต่อความ ชั่วร้ายเครื่องต่างก็คือกิริยาการหรือว่า กายสุทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอันนี้มีแต่ความสุจริต ยังกลายเป็นความชำนิชำนาญผลสุดท้ายก็คือจิตใจมีความชำนาญเพราะอยู่กับคุณสมบัติสมบัติอันยิ่งก็คือธรรมะ แต่ข้าเสียสละแบ่งปันเป็นธรรมะแต่พื้นๆเป็นของพื้นๆสำหรับชาวพุทธเท่านั้นถ้าเฮ็ดได้ก็เป็นธรรมดา เป็นไปเป็นคุณสมบัติระดับปกติหรือว่าสอบได้แต่เฮ็ดบ่ได้ก็เรียกว่าสอบตกใหญ่แล้วบัดนี้ วิบัติชิบหายใหญ่แล้วบ่อย่างบ่ต้องไปหวังอย่างอื่นแต่อย่างนี้ยังเฮ็ดบ่ได้หวังอื่นน่ะหนักหนาสาหัสเหนียวแน่นกว่าซึ่งนี่ มันมีลบมี มุมมี สถานที่หลบมุม ซ่องสุมอยู่ภายในจิตในใจแต่มันบ่เปิดโตขึ้นมาเพราะหยังเพราะมันละเอียดละอ่อนมีวิชาความรู้มันไม่เก่งกว่าเฮา ในขณะที่เฮาเก่งระดับเฮานี่ล่ะสอแสวงหาข้าศึกศัตรูต่อเฮาคือหยังคือความขี้ตระหนี่ถี่เหนียวความละโมบโลภมากตีคู่กันมาอยู่ในจิตในใจคล้องจิตคล้องใจเฮาเวลานี่ ปานนั้นยังสิบ่รู้จักว่าเจ้าของฮ้อนห้นเพราะหยังเพราะเจ้าของโลภนี่ โลภมูลโทสมูลโมหะคิดจิตเตโลภโกรธหลงคล้องจิตคล้องใจเฮ็ดให้จิตใจสลบสลาย คุณของมองใจเวลานี่เพราะหยังเพราะมีแต่ความทะเยอทะยานอยากจนกระทั่งสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ มันสอนเฮามันพาเฮาไปจั่งซั้นเด้เบื้องต้นมันก็อยากธรรมดาธรรมดาหรอกผลสุดท้ายมันก็มีความกำลังแข็งแกร่งขึ้นมาปั๊บ ครอบงำหัวใจของเฮาหัวใจของเฮาก็เลยหมดสภาพ ผลสุดท้ายมันก็พา ดิ้นรนทุรนทุรายขวนขวายหาสิ่งที่เป็นไปบ่ได้คืออยากเกิดแล้วบ่อยากแก่บ่อยากเจ็บบ่อยากตายบ่อยากวิบัติชิบหายบ่อยากพราก อยากเป็นโยงสินะประเภทหน้าด้านมันเป็นบ่ได้เพราะโลกนี้เป็นโลกของไตรลักษณ์ สับสนปรวนเปรเปลี่ยนผันวันเปลี่ยนผัน ปันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วลักษณะของโลกก็คืออย่างอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ ลักษณะทั้งสามนี่อยู่ประจำโลกประจำธาตุประจำขันธ์ประจำมาแต่ใดแต่ไรแล้วก็สิอยู่จั่งซี้ตลอดสายไป ไม่ได้เป็นอื่นเพราะฉะนั้นเพราะสิมามุ่งหวังทุ่มเทเอาว่าสิเป็นสิ่งที่ยึดครองสุขถือครองเอาจนกลายเป็น สุขสมบัติ กลายเป็นสมบัติให้เกิดความสุขมันบ่เป็นสุขสมบัติอย่างมันทุกข์วิบัติบ่ว่า มันวิวัฒน์ชิบหายเพราะอย่างเพราะต้องกลายเป็นทาสมันต้องดูแลรักษามันประคับประคองมันเพราะมันบ่ไปจากเฮาเฮาก็ไปจากมัน มันบ่อยากพากนั่นที่ถึงข้าวสิพากถึงข้าวสิจาก พอถึงข้าวสิจากถึงข้าวสิพากไปในบัดนี้ ทุรนทุรายกระวนกระวายเพราะอย่างเพราะความห่วงความหวงความอาลัยอาวรณ์หลัก ผูกพัน ผูกพันบ่ได้รักปานใดก็ตามแม้แต่ร่างกายเฮาเนี่ยอยู่กับมันมาแต่เมื่อเกิด ผลสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันเห็นบ่ผูกพันบ่ผูกพันสำคัญยิ่งกว่ากายบ่ อันของทางนอกมันอยู่นอกกายอีกมันยังเป็นหยังสิเป็นไปบ่ได้แม้แต่ของภายในคืออยู่กับกายซะเองอยู่กับจิตกับใจกับกายติดกันอยู่เวลานี้ อุปทานยึดมั่นถือมั่นกันอยู่เวลานี้เวลาสิวิบัติฉิบหายเวลาสิเป็นนั่นเป็นนี่มันยังมาทำหน้าที่ของมัน นั่นล่ะลักษณะของคำว่าโลกมันเป็นจังซั่นโลกนี่มันเป็นความบกพร่องอยู่ตลอดสายบ่เคยอุดมสมบูรณ์อิหยังดอกเฮาจึงได้เสริมเติมแต่งหามาเสริมหามาเติมหามาแต่งหามาได้ก็บ่สมบูรณ์ เพราะปกติของโลกคือบกพร่องเป็นขนาดนั้นได้ผู้เพิ่นรู้เพิ่นเห็นสัพพัญญูสัพพัญญุตญาณเพิ่นเห็นตาม ความรู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริงโลกนี้ต้องเสริมเติมแต่งตลอดเวลาบ่เคยอุดมสมบูรณ์บ่เคยพอบ่เคยเต็มบ่เคยมีความอุดมสมบูรณ์บ่เคยเต็มจักเทื่อมีแต่ความบกพร่องเป็นนิจ การอยู่เพราะนั้นนั่นแหละว่าอุโนโลโกโลกบกพร่องบกพร่องแบบนั้นตามความเป็นจริง แต่เฮาหยังว่าสิมาเสริมเติมแต่งให้มันมีความสมบูรณ์มันสมบูรณ์ได้จังไดมีแต่ตัดรอนตัดรอนบั่นทอนความสำคัญของเฮา ตัดรอนความคิดของเฮาบั่นทอนความคิดแบบเฮาเอาความจริงมาให้เฮาเฮาบ่มักเฮาบ่มักก็ทุกข์สองสั้นสามสั้นอยากให้เป็นจังความ มุ่งมา่ปรารถนาของเจ้าของแต่ก็บ่เป็นเพราะว่าเป็นขึ้นมาก็ว่าเจ้าของถือกระทำว่าเจ้าของ ได้รับความลำเอียง ไผสิมาลำเอียงไผสิมากระทำพอๆกันคือสัตว์โลกทั้งหลายนี่อยู่ภายใต้อำนาจของโลภมูลโทสะมูลโมหมูลเรียกว่าครอบงำหัวใจสรรพสัตว์ สัตว์เหล่านั้นหรือว่าเพิ่นว่าโตล่ะแต่ครอบงำปั๊บก็ต้องมีความโศกอาดูรทุกโศกพิลำพิไลลำพันธ์เพราะอย่างเพราะโลกนี้มันบ่สมปรารถนา เมื่อเป็นไปจังเฮาเกิดโลกทั้งโลกเป็นไปตามอัธยาศัยของมันเป็นไปตามสาระของมันเป็นไปตามความจริงคือ เป็นจริงเรียกว่าไตรลักษณ์ลักษณะที่ว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องราวของโลกแท้ๆเฮามาสู่โลกอันนี้เราก็มา หมายเอาโลกแต่งเอาโลกอยากให้โลกเป็นจังใจใจเฮาน่ะมี ประมาณบ่ใจเฮามันบ่มีประมาณเพราะความตกแต่งอยากให้เป็นจังซั่นอยากให้เป็นซี่มันยังเกินวิสัยบ่อยู่ในวิสัย เพราะฉะนั้นเฮาจึงได้กลับมาสู่ความเป็นจริงคือสัมมาปฏิบัติเริ่มตั้งแต่สมาทานทำบุญทำทานไปเรื่อยๆมันสิ คือบันไดขึ้นไปเนี่ยบันไดขึ้นไปตึกน้ำบันช่องสูงขนาดใดก็มีบันไดขึ้น อันนี้คือกันละมรรคผลนิพพานสูงส่งขนาดใดอยู่ไกลขนาดใดไกลเกินเอื้อมบ่ก็อยู่ในวิสัยของผู้เอื้อมเราเรียกว่า ภิกษุบริษัทภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้อยู่รวมในบริษัทย่อมมีสิทธิ์มีส่วนใน สมบัติในบริษัทนี้บริษัทนี้คือบริษัทอย่างว่าเรียก ว่าบริษัทแห่งธรรมเรียกว่า ธรรมสวนะเรียกว่าพระโอวาทคำสอนของพระองค์มีตั้งแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมมีแต่เรื่องความเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นธรรมตามความเป็นจริง เฮาผู้อยู่ในกรอบขอบเขตของคำว่าธรรมจะต้องได้รับผลของธรรมคืออย่างคือความสงบระงับ ความปรุงแต่งฟุ้งซ่านวุ่นวายเพราะอย่างเพราะสายแสหายพระเรื่องเล่าทั้งนอกผลสุดท้ายธรรมะผลพากลับมาสู่ความเป็นจริงฐานมันคืออย่างคือความสงบระงับจากปาปธรรม ระงับจากความฟุ้งเฟ้อเหินระงับจากความทุรนทุรายกระวนกระวายอยากทะเยอทะยานอยากนั่นเลยว่าผ่อนคลายออกมากับ ผลสุดท้ายกลายเป็นความหยุดกลายเป็นความนิ่งกลายเป็นความรู้จริงเห็นจริงตามความจริงคือปลงว่างไปกับความเป็นจริงคืออย่างคือเสียสละปลงว่างปล่อยว่าง แยกทางกันกับโลกบ่โสบ่ขันอาสาบ่โสสุดกับโลกเพราะโลกนี่หน้าที่ปลงว่างหน้าที่ปล่อยว่างเพราะไปกับโลกมีแต่ความสิ้นสุดยุติตรงใดล่ะมันสิ้นสุดยุติตรงที่ทุกข์นั่นที่ อันนี้เพิ่นว่าปล่อยว่างโลกปล่อยว่างทุกข์ยังอยู่กับความรู้ความรู้นั้นบ่เป็นความหลงความหลงหลงว่าเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่หลงว่าเจ้าของได้หลงว่าเจ้าของมีหลงว่าเจ้าของเป็นผลสุดท้ายก็คือโมหจิตครอบงำเป็นจังซั่นหมดสุคน บ่ต่างกันพอๆกันก็คือความหลงงมงายว่าเจ้าของครอบครองสมบัติที่แท้น่ะเป็นมายาภาพบ่ได้มีสมบัติอีหยังดอก สมบัติแท้ๆคือหยังคือความเป็นปกติผาสุกคือ ความสงบต่างหากน่ะเป็นสมบัติสมบัติอันเลิศก็คือความสงบระงับจากปาปธรรมนั่นเรียกว่ามหาสมบัติคุณสมบัติ อันนี้มีแต่โทษวิบัติที่ว่าเจ้าของได้ว่าเจ้าของเสียผลสุดท้ายก็ไปปีนไปหาเอารัดเอาเปรียบว่านั้นเอารัดเอาเปรียบผลสุดท้ายก็กลายเป็นศัตรูคู่ร้าย จองร้ายหมายเวรเป็นข้าศึกศัตรูต่อกันและกันเพราะหยังเพราะ ความคิดของเจ้าของผลสุดท้ายก็เลยตกอยู่ภายอำนาจของโลกเต็มๆโลกก็เลยครอบงำหัวใจของสัตว์ครอบงำหัวใจของเฮาเฮาก็เลยก้าวขาบ่ออกเลยกลายเป็น ผู้สัตวโลกผู้วกวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับโลกเพิ่นพาไปพ้นจากโลกเฮายังมาติดอยู่กับโลกนี่เฮ็ดจังได๋มันจังได๋สิมีความสุขคือจังซั่นที่จังได๋พัฒนาการได้ เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้